นี่ครับผมมากับ
เมียของผมเองครับก็คือองค์ที่น้องนัทนะฮะของเราเนี่ยดูไว้เนี่ยก็คือจะเป็นองค์นี้ครับ
ฮะ
พระปิดตาณธนะนะฮะ
ครับผม
เนื้อผงเกสรนะตาณธนะเนี่ยปกติโดยปกติแล้วอะถ้าเนื้อเกสรเนี่ย มักจะเจอแต่นิ้วตื้นๆแล้วจอฟูแนวสั้น
ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้ว
180,000
เออนะคะ
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่คอนเทนต์บ้านแตกของจริง
ก่อนว่า อะไรอยู่
สวัสดีครับมาพบกับผม
เฉินรังเทพครับวันนี้นี่ครับผมมากับ
เมียของผมเองครับคือ
ขนมค่ะคนที่เท่าไหร่นะ
น้องขนมนะฮะ
ไม่คนที่เท่าไหร่เมียเนี่ย
คนสุดท้าย <laughs> นี่วันนี้ดูในคอซะก่อนนะฮะนี่ นี่นะฮะ
หลวงพ่อเลย
จะ ทำอะไรนี่เกรงใจโอ้โหมุมนี้มุมสวยนะฮะจะทำอะไรนี่เกรงใจพระในคอน้องขนมหน่อยนะครับ
แล้วก็อีกท่านครับผม
สวัสดีครับ
นี่ทำไมวันนี้คุณทำตัวเหงียบจัง
คอนเทนต์หายนะมาก
<laughs> ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลลังเทพครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
แล้วก็เดอะชอขอเดอะล็อกสักที นี่ วันนี้ดมไปหลายดมนะ <laughs> จอ
ลงมาอะไรก่อน
ดมอะไร
หางานให้บ้านเขาอีกแล้ว
ก็วันนี้ครับเพื่อนๆเรามาพบกับแขกรับเชิญนะครับนี่ครับผม
สวัสดีครับ
น้องนัทครับผม
ครับผมครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
นัท เสนานิคมครับก็ เล่นพระนะครับสายองค์พ่อจตุคามแล้วก็พระหลักยอดนิยมนะครับก็วันนี้มาเดินผ่านหน้าร้านแล้วก็พอดีแบบอยากเสียตังค์อะไรเงี้ย
อยากเสียตังค์นะฮะ
อยากก็เลยมาถามพี่เฉินมีอะไรบ้าง
แล้วอยากเสียตัวไหมคะ
นี
มันจะดีนะ
่ นี่น้องนัทรู้จักเขาเปล่า
อ๋อน้องขนมครับ
เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
ครับ
เป็นเพื่อนกันอยู่ในเฟซนะฮะ
ก็อยากเปลี่ยนสถานะอยู่
นี่
ได้ไหมได้ไหมต้องขอแฟน
ให้ยืมไม่ได้ให้ยืมไม่ได้
ให้ยืมได้
<laughs> ก็คือน้องนัทเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยเช่าพระที่ร้านลังเทพแต่นานแล้วนะตอนนั้น
น่าจะมี4-5 ปีแล้วพี่
เหรียญแปะเหรียญนั้นเอางี้พี่ถามหน่อยตอนนั้นน่ะเช่าไปอะราคาไม่สูงด้วย
เหรียญแปะ ฮะ ใช่ครับ
เข้าไปออกนี่กำไรท่วมไหมองค์นั้น
ก็หลักหมื่นนะกำลังหลักหมื่น
หลักหมื่นใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะผมเริ่มเล่นพระแบบจริงจังนะ
สุดท้าย เขามาคืนใช่ไหมเก๊
<laughs> ไม่คืนไม่คืนนะ
อ๋อไม่คืนไม่คืนเหรอ
ก็คือน้องนัทเนี่ยพอดีปกติก็ยังไม่เคยเห็นเช่าหลวงปู่โต๊ะนะ
ครับผม ยังไม่เคยฮะแต่ว่าองค์นี้แบบมันเตะตาเตะใจจริงๆฮะก็เลย
สะดุดตา สวยจริงค่ะสวย
ก็คือเรื่องของเรื่องอะเมื่อกี้น้องนัท
คือเขาก็มาพูดคุยทักทายกับพี่พล
ครับผมฮะ
ซึ่งพี่พลเนี่ย
คุณจตุคาม
เขาก็จะคุยกันเรื่องจตุคามเรื่องเซียนแปะเพราะว่า
ครับผม
ทั้งสองท่านเนี่ยอย่างพี่พลเนี่ยกับน้องนัทเนี่ยก็จะเน้นไปทางเซียน
ครับผม
สายมูสายมู
แปะ
ใช่
ใช่แล้วพอดูไปดูมาเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับอยากถามหลวงปู่โต๊ะทำไมอยู่ๆถึงอยากมาสนใจหลวงปู่โต๊ะ
สายเมตตา ความจริงก็ หลวงปู่โต๊ะก็เป็นพระหลักยอดนิยมนะฮะเราก็สนใจว่าเอ้ยถ้าเกิดก็คือเป็นพระตลาดเราก็อยากจะศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็พอเห็นพระสวยๆอย่างนี้ก็อยากลองบูชาดูด้วยครับ
คืออยากจะมีบ้างแต่ว่าถ้ามีก็สไตล์น้องนัทก็คือต้องสวยจัดอยู่แล้ว
ต้องสวยสวยหายาก
สวยไว้ก่อนแท้ไว้ทีหลังหรือเปล่า
อ่า เอ้ยแท้ด้วยครับแท้นี่สำคัญสุดเลย
แล้วไม่อยากได้แบบประมาณนี้สักองค์
โอ้
อันนี้แท้ไหมครับ
ต้องส่องใกล้ๆ
ไม่ฮะสองข้างนี่แท้ไหมฮะ
ส่อง
ในน้องขนม
เขาอะไรเหรอคะพระหรืออะไรคะ
ลองให้กล้องดูใกล้ๆหน่อย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
โอ้โหเป็นไงใหญ่ไหม
พระ
พระครับ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวมีดราม่าอีกค่อยดูคลิปเนี้ย
เดี๋ยวก็มีอยู่แล้วแหละ
ฮะ
ก็คือองค์ที่น้องนัทนะฮะของเราเนี่ยดูไว้เนี่ยก็คือจะเป็นองค์นี้ครับ
ฮะ
พระปิดตาณธนะนะฮะ
ครับผม
เนื้อผงเกสรนะฮะจำนวนการสร้างโดยประมาณก็ 2,750 องค์
ครับผมครับถือว่าน้อยนะสำหรับพระ
ซึ่งน้อยน้อยมาก ซึ่งปิดตาณธนะเนี่ยปกติโดยปกติแล้วอะถ้าเนื้อเกสรเนี่ย มักจะเจอแต่นิ้วตื้นๆแล้วก็
ครับผม
พระจะไม่หนา แล้วก็บางทีมันก็จะมีโซนเข้มไม่เข้ม แต่ยิ่งเข้มก็ยิ่งแพง ซึ่งถ้าถามตัวพี่นะ ส่วนตัวพี่นะณธนะเกสรองค์เนี้ย น่าจะเป็นองค์ที่พี่ซื้อแล้วอะสวยที่สุดตั้งแต่ที่เคยเช่ามาได้เลย
แต่เราก็ไม่เคยซื้อนะเพราะซื้อไม่ได้
ซื้อได้น้อย ซื้อได้ไม่กี่
ไม่เคยแทบ
หายาก
องค์เพราะว่ามันจะหาสวยยาก
จะไม่ซื้อเลยแทบจะไม่ได้ซื้อเลย
แล้วอันนี้แชมป์ด้วย
ใช่และอันนี้ก็คือ มีดีกรีรางวัลที่1มา4งานงานสมาคม
ครับผม
ก็คือประกวดไล่มาเลยตั้งแต่งานในกรุงเทพ2งาน แล้วก็งานศูนย์ราชการ แล้วก็มีอะไรนะ
สามพันเหรอคะ
สามพรานยังไม่เคยส่งเพราะว่าได้มาตอนนั้นมันประกวดไปแล้วสามพรานก็จะมีงาน
อ๋อ
อะไรนะโคราช แล้วก็ทางใต้งานหนึ่งแล้วก็มีงานในกรุงเทพ2งานแล้วก็จะมีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะงานหนึ่งจริง
ครับผม
ๆ ก็กะว่าจะเอาไว้ประกวด
อยู่หนังสือด้วยป่ะเล็บตรงเนี้ยอยู่ด้วย
แล้วก็เป็นองค์ดาราในหนังสือด้วยแต่หนังสือพอดียังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวลงรูปในหนังสือให้ชมด้วย
ฮะอืม ครับผม
ก็คือพูดง่ายๆว่า ก็คือประกวดส่งไม่เคยหลุดไม่เคยติดที่2ก็คือได้ที่1มาตลอด
ฮะ องค์เดียวนี่จบเลยองค์นี้สวยจบ
คือถ้าเช่าองค์นี้ก็คือว่าจบ
ฮะ
และเพราะว่าพี่มองว่าณธนะราคามันไปได้อีกเยอะ
ครับผม
เพราะว่าอย่างกนกข้างเนื้อเกสรน่ะ พี่เคยทำคอนเทนต์ขายภาพเปลือยนะกนกข้างเกสรเคยขายไปเท่าไหร่450,000ใช่พี่พล
ใช่
นั่นนะฮะ
ประมาณนั้นอ่ะ
แต่องค์นี้ยังไม่เคยปล่อย
รถเอา
อยากได้องค์ไหนอะคะเปลี่ยนใจไหมเปลี่ยนใจไหม
คอนเทนต์ คอนเทนต์ หายนะมากอันเนี้ย
เอาองค์นี้แหละครับ
องค์นี้ค่อยเอากันเนาะ
อะอะไรนะ
<laughs>
เอาอะไรหนูเอาอะไร
ค่อยอะไร ค่อยอะไรนะ
ค่อยมาเช่ากัน
ก็ณตอนนี้ใบประกาศเนี่ย ยังขาดอยู่2ใบเพราะว่ายังไม่มาก็จะมีตอนนี้นะตอนนี้จะมีอยู่2งาน
ได้ครับ
ไม่เดี๋ยวหนูเอาไปให้เขาก็ได้
ได้
ที่ไหน ที่ไหน
แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
เดี๋ยวนัดเอากันครับเดี๋ยว
เอาเลย
นัดเอากัน
ครับ
เอาเลย
นี่นัดเอากัน
เอาอะไรคะเดี๋ยวก่อนเอาอะไรเอาไปประกาศโอเคโอเค
เอาพระเอาใบประกาศนะฮะครับผม
ก็คือ ตอนนี้ใบประกาศมี2งานแต่เหลืออีก2 งานก็ต้องรอก่อนแต่ถ้าอยากได้เพิ่มน้องนัดก็ต้องไปส่งเพิ่มเอง
ครับผม ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
แต่อันนี้ราคาเนี่ยคือราคามันจะค่อนข้างสูงนะ
ฮะ
คือถ้าทั่วๆไปเนี่ยขายกันอยู่คือถ้าแบบไม่สวยเลยเนี่ย
ฮะ
อาจจะไม่ถึง 200,000 แต่ถ้าทั่วๆไปก็
ครับผม
200,000 กว่าแต่ว่า ก็มีคนขายเนี่ยเรทที่อยู่ประมาณที่แพงที่สุดตอนนี้ก็ถึงเลข 3แต่องค์เนี้ยก็จะมีตลับทองลูกนึงก็ตลับทองก็อาจจะมีประมาณสัก
ฮะ
30,000 บวกลบ
ครับผม
หรืออาจจะ 20,000 ปลายๆ
ไม่แต่น้องนัดเขาสไตล์ผ้าแชมป์อยู่แล้ว
ชอบสวยๆแชมๆครับผม
ไม่แชมป์ไม่เช่าอยู่แล้ว
เขาซื้อนี่
เราซื้อสวย
เรา
คือ
เช่าพระไม่ได้เช่าทอง
อืม
ใช่
ใช่ใช่
อย่าไปอิงกับราคาทองเอาอิงตามความเขาเรียกว่าอะไรความสวยของพระความพอใจ
ใช่นี่เพื่อนๆต้องฟังเมียของพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะ
และเรานี่ต้องอินอะไร
ฮะ
อินอะไรอินหน้าตาหรืออินอม
อืมอะไรอะไรอมแล้ว
เอาอมเอา
ตอนนี้ตาเขาดูกึ่มๆนะเวลาเขากึ่มๆก็จะดูเซ็กซี่
อ๋อ
เจาะตรงนี้สักหน่อยดิ
จ๊อ
เออ
ขอเดอะล็อกใส่ขนมหน่อยเนี่ย
ตรงนี้เอาตรงนี้นะ
จ๊อ ไอ้จ๊ออย่ายิ้มเลย ก็อันเนี้ยพี่ขอเปิด สัก400,000แล้วกันน้องนัทดูแล้วว่าไงครับผม
มันรู้สึกมันเต็มคาราเบลไปหน่อยนะพี่
เดี๋ยว
โคตรแพงอ่ะบอกเลย
ลองต่อดู
400,000 เนี่ยนะคะ
นะฮะ
ลองต่อดูได้นิดหน่อย
แต่จอมองหน้าผมแล้วนะ
<laughs>
โคตรแพงอ่ะบอกได้เลย
แต่อันนี้คือพี่ถ้าสมมติว่าพี่ส่งประกวดติดที่หนึ่งไปเรื่อยๆคือพี่ขายเนี่ยลูกค้าหลายๆคนนะที่เช่าเนี่ย
เข้าใจเพราะว่านี่มันที่หนึ่งอ่ะมัน ฮะ
คนน่ะจะสวดรังเทพได้อย่างเดียวคือแพงแต่ถ้าถามว่าเรื่องความสวยความไม่เดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้สวดไม่ได้เลย
ครับผม ฮะ ผมเชื่อแล้วบางอย่างเนี่ยแพงวันนี้แต่วันหน้าเดี๋ยวก็ถูก
จริง
แล้วก็โอ้สวยๆอย่างงี้
มันมีหลายองค์ที่รู้สึกว่าตอนนั้นเราขายไปเนี่ยคือมันเป็นราคาโลกหน้านะแต่สุดท้ายเราก็ต้องไปขอให้เขาซื้อคืนด้วย
ฮะ
เจ้าหนูสำหรับหนูนะหนูว่าคำว่าแพงใช้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าพระเลือกเจ้าของ
อ่า อืม
อยู่ที่ความพอใจเนาะอืม
คือ มันอยู่ที่ความพอใจเราจะมาว่าแบบมันแพงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะค่ะ
อ่า
และเราเลือกใครอ่ะ
หนูเลือก
เมียพี่คุยเก่ง
หมดเลยค่ะ ไม่สนลูกใคร
ตากล้องไหม
ฮะ
ตากล้องสักหน่อยไหม
ได้หมดแหละตอนนี้ของขาด
เอางี้พี่เฉินเอา
อ่า
35แล้วกันพี่
โอ้โห350,000 350,000ไม่ไหว เฮ้ยเอาแล้วจอฟูลเนลสัน
ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้ว
ใจเย็นจอใจเย็นจอเดี๋ยวรอน้องนัทเขาบอกไม่ต่อแล้ว
ไม่ต่อแน่นะ
เอางี้
เอาลดหน่อยดิพี่ลดสักหน่อยลดสักหน่อย
น้องนัท คือเราอ่ะเป็นลูกค้าเก่าแก่กันมา
ครับผม
แต่ราคาเนี่ยคือจริงๆราคา400,000เป็นราคาที่พี่อยากได้
ฮะ
แต่เอางี้แล้วกันพี่ขอแบบ เน็ตให้เลยที่แบบว่าอย่าต่อแล้วนะราคาเนี้ย
ครับ ฮะ
พี่ขอ380,000แล้วกัน
เดี๋ยวหนูขอดูพระในคอเขาก่อน
ได้ครับ
380,000ใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวขอแป๊บนึง
นี่ห้อยจตุคามมาเลยฮะ
อะไรวะ
38เหรอ
จริงๆพี่ก็ไม่น่า
380,000
ขายเท่าไหร่
คิดเยอะเลยนะคะขอดูในคอก่อน
ไหน โอ้
ขอ
ย
ไปแล้วไปแล้ว
ดูในคอก่อนว่าไม่
นี่คอนเทนต์บ้านแตกของจริง
อะไรอยู่
ว่าเลย
ไม่อยากดูในคอ
เอางี้พี่ 450,000แล้วกัน แถมด้วยนะแถมด้วยนะ
เอาเมียพี่ไปด้วย
ขอเมียพี่ด้วย
เฮ้ย มันก็สวยอยู่นะคะ
โอ้ยโอเคแล้วโอเค
แต่
น้องนัท
แล้วโอเคแล้ว
องค์นี้ดูเหมาะองค์นี้ดูเหมาะ
ผมว่าเดี๋ยวบ้านผมจะแตกแล้ว
พี่ถามนิดนึง
ไม่ใช่
ใกล้แล้ว
หัวนมแข็งยัง
องค์นี้ดูเหมาะ
เริ่มแล้วทะลุแล้ว
ไม่ใช่องค์นี้ดูเหมาะกับพี่จริงๆค่ะ
โอ้ย
บ้านคงจะแตกบ้านคงจะแตกแล้วตอนนี้
นี่ มีไปเขี่ยหัวนมด้วย
วันนี้ไปเอ้ยวันนี้
เอางี้450,000แล้วแถมได้ไหมอ่ะ
แถมอะไร
จัดไป
แถมอะไรคะ
เมียพี่ไม่หวง
ได้เท่านี้เลยพี่
ได้เท่านี้คือเป็นราคาที่ว่าพี่แบบขายแบบเน็ตให้เลย
กูไม่เกี่ยวนะ
ดาราเลยนะ
คือ อันนี้นะ
ฮะ
ติดที่1 4งานสมาคมแล้วก็
อืม
เป็นองค์ดาราในหนังสือแต่หนังสือเดี๋ยวไว้พี่ไปซื้อแล้วเอามาให้
ครับผม
เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆ FC ดูว่าเป็นดารา
แล้วมีขนมแถมไปอีกนะ
อืม
มีขนมด้วยนะ
ไม่หนูดูมันสวยหรือเปล่าอยาก
โอ้
สวยหรือเปล่า
โห
ไม่อยากรู้ว่ามันสวยหรือจริงหรือเปล่าจะได้ช่วยแบบประเมิน
ครับ ไม่เคยซื้อพระอะไรแล้วแบบกับมือสั่นเท่านี้
คอนเทนต์นี้มันจะได้เลย
อ๋อ
เลยเก่ง ไม่ได้เรื่องราคาเลยนะ
เป็นยังไง
มันสวยมากเลยนะคะพี่
นี่
ครับผม
ไม่มองพระอยู่นี่ค่ะ
เฮ้ย เราจ้างนักเก๊กควยมาใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาเก๊กฮวยมาให้เมียผมกินก่อนไหม
ได้38เลย
38ฮะอันนี้ก็คือแบบเน็ตให้น้องนัทเลย
สรุปจะเอาไม่เอาคะ
นี
คำเดียวจะเอา
เดี๋ยว
่
ไม่เอา
เอาใหม่สั้นๆอะไรนะกี้เนี่ยเอา
เอาไม่เอาไม่เอาราคานี้
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
วันนี้จ้อทำไมยืนห่าง
จอก็กดดันผมด้วย
ไม่
จ้อ
นี่ไอ้กี้อยู่นี้ไม่เห็นอยู่ตรงนั้นคงไม่มาแล้ว
จ้อขอเดอะร็อกให้น้องนัทอีกสักทีสิ
เอ้ย ไม่แต่ตาแม่งมา
ในแว่นเนี่ยตาซ้ายเนี่ยเหลวฝั่งนี้
จอเขาเกือบบ้านแตกไปทีแล้วนะคอนเทนต์ที่น้องขนมมาตอนนั้นอะ
เออ
แต่อันนี้คงจะเละ
แต่ว่าราคาเนี้ยถามว่าแพงไหมมันแพงแหละ
ครับผม
แพง
ฮะ
แต่ว่า
แพงแพงแพง
วันหน้ามันก็ไม่แพงแล้วแหละ
ใช่
เรียกผมมองว่าแพงไหมผมมองว่ามันก็เหมาะสมนะครับกับความสวยฮะ
พระในอนาคต
รู้ไหมตอนที่พี่เล่น
แต่ผมจะออกต่อได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ก็อยู่ที่สายป่านเราแล้วก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยถ้าเก็บพระสวยถ้าเราไม่รั่วยังไงก็ชนะ
อนาคต ครับผม ฮะ ใช่แต่ผมมองว่าเก็บได้ตรงนี้อยากเก็บเหมือนกัน
รู้ไหมตอนที่พี่เล่นเมื่อประมาณ10 กว่าปีเศษที่แล้วอะตอนนั้นรุ่นนี้เล่นกันอยู่ประมาณ30,000
นี่ครับ
กว่าบาท40,000เองนะ
ฮะ
แต่ว่าราคามันโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วโตทุกรุ่นแต่ถ้าถามว่าในรุ่นที่ว่าห่างเช้งที่ว่ามันยังไม่ขึ้นแบบพีคสุดๆรุ่นนี้ถือว่ายังเก็บได้
ฮะ
ก็อย่างเด็กลูกพอตอนนั้นซื้อพี่ไปเท่าไหร่20,000 กว่าบาท
ใช่
ตอนนี้แสนกว่าบาท
ใช่ก็เอามาขายพี่ล่าสุดก็แสนกว่าบาท
ใช่ครับ
ดูสินี่นะเคยเช่าเท่าไหร่นะ20,000
ครับผม
กว่าบาท
20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท
จริงไหมเนี่ย
จริง
จริงครับถูก
เคยเช่าไป20,000 กว่าบาท
แต่ตอนหลัง
ตอนนั้นน้องทำงานซีทีไง
ใช่
เนี่ยเอามาขายพี่พลแสนกว่า
แสนกว่าบาทใช่
เนี่ยมันก็อย่างที่บอกอะก็คือ
เดี๋ยวนี่ขายไปเท่าไหร่นะ38
พี่พลเขา
380,000
แล้วเดี๋ยวเขามาขายเราเท่าไหร่
1.2 ล้าน
ก็ไม่
1.2 ล้าน
มันเป็นไปได้หมดไง
ครับผม
มันเป็นไปได้หมดไงแต่ถ้าซื้อก็แนะนำว่า
ครับครับ ใกล้ตัดสินใจแล้วฮะใกล้ตัดสินใจแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อ่ะพี่จัดไปแล้วองค์หน้าพิเศษผมนะองค์หน้า
ได้
เดี๋ยวมาลุยกันอีก
แต่นี่ก็ถือว่าองค์แรกที่สวยที่สุด
ได้ครับผม
สวยสวยสวย
ที่ซื้อนะ
ใช่
จริงค่ะ
เนี่ย
สวยไหมน้องขนม
สวยสวยไหมคะ
สวยครับ
นี
เดี๋ยว
พระนะพระ
่
แล้วใหญ่ไหมครับ
อ๋อ อย่าเลย
ใครตอบวะ
ผม
ใครจะตอบว่าใหญ่วะเนี่ย
ใหญ่ไหมฮะ
พระใหญ่ไหมฮะ
ใหญ่ครับพระใหญ่ครับ
ไอ้ตามองพระ
ไม่มันดีอย่างเงี้ยใส่แว่น
เออ
แต่ตาไม่ได้อยู่ในแว่น
อ่ะพี่ลุย
สรุปเอาใช่ไหมคะ
โอเค
ครับผมแล้วถ้าเกิดผมขายคืนนี้70%ได้ไหม
เอาใช่ไหม
ก็
อ่ะ
อย่าหักเยอะ
คือปกติหัก 80% ใช่ไหมฮะแต่อันนี้ขายคืนนะพวกกันก็เอา70พอ
ครับผมครับผม 70%ได้ผมว่ากำลังดีกำลังดีครับไม่แพง
อันนี้มุกนะครับเพื่อนๆ
พรุ่งนี้เลยไหม
อ่ะลุยครับจัดไปขอหนังสือนะครับพี่เฉิน
ครับผม ได้เดี๋ยวหนังสือเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ เอาฝากไว้ที่นี่ก็ได้แล้วน้องนัดมาเมื่อไหร่ก็เอาอันนี้พี่ฝากเพื่อนซื้อแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวผมมาเอา ได้ครับได้ครับครับผม
บัญชีเลยไหมครับ
โอเค
บัญชีผมแต่ถ้าซื้อนี่ให้พี่โอน
เอาไม่ใช่บัญชีหนูเหรอ
เอาบัญชีหนูก็ได้
เอาบัญชีเมียสิ
บัญชีเมียก็ได้อ่ะ
เอาบัญชีไหนเร็ว
หยอกหยอกหยอก
38 เนาะ
เอาให้ดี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 
เอากสิกรนะ
กสิกรนะครับ
แต่มาเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์น้องนัท
ชื่อ
พอสังเขปนิดนึง
ได้ครับ
สังเขป
เลขครับพี่
513
น้องใจนี่โตมากแล้วนะหน้าเหมือน
ลูกพี่เหรอ
ใช่หน้าเหมือนพี่ไหม
หน้าเหมือนหนูก็แปลกแล้วไม่ใช่ลูกหนู
<laughs> นี่ให้ดูยังเมื่อกี้ เอาเหรอนี่เป็นองค์ดารา
นี่ องค์นี้เลย
ของดาราที่หนึ่ง
หน้าเต็มหน้านะ
สวยมาก
ใช่
ปึ๊บ
น้องขนมบอกว่าเดี๋ยวทำลูกอีกคนหนึ่ง
จ้ะ
อ่ะเรียบร้อยครับพี่
พระกับขนมอะไรสวยกว่ากันเนี่ย
38ครับผม
พี่นัทเห็นเราอยากได้เลยอ่ะ
ครับ
อยากได้อะไร
อ่ะเอาไปห้อยเลยเอา
นี่เข้าแล้ว
เอ้ย
หลอก
ไม่ใช่พระ
อ๋อไม่ใช่
กล่อง
ล้านเลยอ่ะ
มันสวย
โอ้ย
เหลือ21
สวยสวยสวย
ก็คือ
อะไรสวย
อันเนี้ยสวยก็บอกแล้วเห็นแล้วอยากได้
อ๋อสวย
ก็คืออยากจะถามน้องนัทนิดนึงเพราะว่าน้องนัทเนี่ยตอนแรกอ่ะเคยทำงานที่บริษัทเอ่ยชื่อได้ปะ
ครับผมครับ ฮะ ก็น่าจะได้แต่ว่าออกมา4-5 ปีแล้วพี่ครับผม
ก็คือน้องนัทเคยใช่เคย
แล้วคนใกล้ชิดเลยนะคนใกล้ชิด
ฮะ
ทำงานของที่บริษัท CP มาก่อน
ครับผมครับครับผม
แล้วตอนนั้นคิดยังไงถึงว่าเฮ้ยทำไมถึงอยากจะมาเล่นพระ
อ๋อก็ช่วงนั้นตอนทำงานประจำไปด้วยแล้วก็เรียกว่าเล่นพระไปด้วยเราไม่ได้เล่นพระหรอกก็สะสม
อืม อ่าเป็น
อ๋อชอบ
แล้วก็
นักสะสมก่อน
สะสม
นักสะสมครับก็สะสมปุ๊บแล้วก็ ลองเอามาเขามาออกดูให้มันมีกำไร
ตอนนั้นสะสมสายไหนอะคะ
มีกำ เป็นเซตแปะลงสีครับ
ตอนนั้นซื้อแต่เซียนแปะ
อ๋อเซียนแปะอย่างเดียวแต่ตอนนี้พระหลักหมดเลย
ใช่ ก็พระหลักพระนิยมครับผม
โอ้ยอันนี้พระหลักวันนี้ครับต้องพระหลักแล้วตอนนี้
ฮะ
อันนี้หลักสุดยอดค่ะ
ฮะ
ตอนหลังพี่ก็เห็นน้องนัทเนี่ยก็คือเหมือนเดินซื้อขายเป็นแบบเป็นเหมือนจริงจังเลยอ่ะ
ครับผม ก็จริงจังเลยฮะเพราะว่าพอเริ่มมีกำไรมันก็ cover กับรายได้งานประจำแล้วมีเวลาว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ล่าสุดซื้อเหรียญแปะเนื้อเงินเท่าไหร่นะ
ซื้อมา เลขสี่แล้ว
แต่น้องเขาเล่นสวย
ครับผม
พอสวยแล้วขายได้เคยซื้อไม่สวยไหม
ขายได้ครับ ไม่สวยก็เคยมันก็บางทีก็
หายาก
ขายยาก
ขายยากใช่ไหม
ผมก็เน้นอ่ะอาจจะแพงกว่าตลาดหน่อยแต่สวยผมว่าจบ
ใช่คือมันมีอนาคตกว่าถึงซื้อไปตอนนี้มันอาจจะยังอาจจะขายยากหรือขายไม่ได้
ครับผม ฮะ อาจจะไปเบียดหน่อยอะไรอย่างงี้
ใช่แต่วันหนึ่งอ่ะเขาเรียกอะไรพอรอบหรือจังหวะพระมันมาเนี่ยคนก็วิ่งมาหาเราเอง
ครับผม ใช่เพราะบางคนอาจจะแพงกว่าหลักแสนนะแต่ว่าเขามีองค์เดียวจบแบบบางคนเก็บพระ100
ใช่
องค์เขามีองค์เดียวเขาชนะทั้งถาด
นี่คติพี่เลยคือพี่อ่ะเคยมีสมัยก่อนพี่จะแบบว่ามีหลวงปู่ทิมตอนนั้น
อ่าครับผม ครับผม
พี่มีเหรียญเสมารุ่นนี้แหละ แต่ว่าเป็นทองแดงมันแดงหน้าแดงหลังเลยใช่ไหมแล้วเพื่อนพี่อ่ะเขามีเป็น10เลย
ฮะ
ถาดหนึ่งเอามาโชว์กัน
ฮะ
พอ10 องค์ในถาดเนี่ยเขาเอามาโชว์กันอยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ย แต่พี่อ่ะมีอยู่แค่องค์เดียวห้อยอยู่ที่คอ
ฮะ
เชื่อไหม10 องค์ในถาดอ่ะ ที่ล้อมวงกันอยู่ไม่มีใครสนใจ10 องค์ในถาดเลยมีแต่คนมาขอ2
เออ
องค์ของพี่
ใช่ชนะ
เขาเรียกว่า1ชนะ10เลยเขาเรียกล้มทั้งกระดาน
ฮะใช่
เล่นพระสวยเป็นอย่างนี้
ผมก็มองอย่างนั้นแหละครับก็เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะห้อยสัก10 องค์หรอกก็ห้อยองค์เดียวหรือว่าโชว์องค์เดียวก็ซื้อแบบสวยๆไปเลยฮะ
อันเนี้ย ดูก็ได้เดี๋ยวดูแล้วว่ามีสวยแบบนี้ไหม
ใช่
ไปดูส่วนใหญ่
ผมที่ผมเห็นมาเยอะแล้วแหละหลายองค์นั่นแหละแต่องค์นี้แบบ
มันจะไม่ค่อยเจอเข้มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนิ้วจะไม่ค่อยติด
สวยจริง ครับผม
เพราะเรานี่กี่ครับกี่หลายปีที่เราไม่ซื้อเลย4-5 ปีแล้วมั้งซื้อไม่ได้
ซื้อได้น้อยมากคือ
ฮะ
ไม่ซื้อเลย
เอางี้แล้วกัน
หายาก
ซื้อได้ครั้งสุดท้ายอ่ะปี63
อือหือ
แล้วก็ยังไม่เคยซื้อมันไม่ถูกใจ
เอาจริง เดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่คนจีนเยอะนะพระ
ฮะ
ใช่มันยังไงจ๊ะที่รัก
สวยๆอ่ะ ไม่ก็คือส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้พระดีๆอ่ะส่งออกไปหมดคนจีนเขาชอบเก็บ
อ่า อ่า ใช่
ยิ่งเป็นหลวงปู่โตอะไรอย่างเงี้ย
แต่เล็บหนูลอกแล้วนะอ๋อไม่ได้ลอกติดมีเพชร
เนี่ย มันหักอยู่3 นิ้วเป็นนิ้วที่ใช้ประจำ
อย่าสามนิ้วอย่าสามนิ้ว
อ๋อ
เออ สองพอ
นิ้วใช้ประจำเหรอหนู
เออ
ใช่
ตรงตัวมากเลยอ่ะ
แต่ก็วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณน้องนัทเป็นอย่างสูงนะฮะที่มาอุดหนุนนะฮะแล้วก็ขอบคุณเมียผมนะครับวันนี้อุตส่าห์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ได้ครับได้ครับขอบคุณพี่เฉินด้วยครับขอบคุณที่คน เดอะจอด้วยฮะขอบคุณมากครับ
ที่ร้านนะฮะ
มาสร้างสีสันเสียงหัวเราะ
เออ
ครับผม
มาสร้างดราม่าไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวดู เดี๋ยวมาทีไรนี่ดราม่าเข้าตลอดเลย
มีดราม่าตลอด
ผมขออนุญาตไม่แชร์คลิปนี้นะ เดี๋ยวแฟนผมจะเห็นเอาฮะ
เห็นตอนที่หัวนมแข็ง
ครับผม
ไว้เดี๋ยวเขาออกเคลียร์น้องไอให้ดีนะ
เออใช่ใช่
ยิ่งแบบ
ไม่หนูว่าคนนี้หนักสุดแล้ว
นี่ด้วยนี่ด้วย
อันนี้โดนเคลียร์
ได้โอเค
ได้ครับ
วันนี้ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากลุ่มรังเทพด้วยนะครับ วันนี้ตัวผม
เดี๋ยวสักเพลงเอาสักเจ็ดคำ
เอาเพลงอะไรดีพี่
เพลงที่กำลังดัง
ไม่ได้หรอกมันเป็นต้องร้องอ่ะสักเจ็ดคำ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
อะไรก็ได้
เอาเพลงจีนสักเพลง
เออ
เจ็ดคำพอนะ
เอาเพลงนี้ให้ผมชอบโชลวีนกงเจเตอ โอเคขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ตัวผมเฉินรังเทพท่านรัฐมนตรีการคลังพลรังเทพ
ค่ะ
น้องขนมนะฮะแล้วก็น้องนัท
ครับผมครับ
แล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อกก่อนจ้ะ
เอ้ย
โอเค
งานเข้าอีกมา
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเย้